วันนี้ดื่มกาแฟอย่างมีความสุขค่ะคุณ เพราะว่าได้ใส่เสื้อสวยของยี่ห้อพิงค์ค่ะ โอ้ยมีความสุขค่ะ เพราะว่าเสื้อก็สวยกาแฟก็แบบหอมอร่อยมากๆเลยค่ะไปค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำเสื้อรุ่นนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตวางถ้วยกาแฟก่อนนะคะ เสื้อรุ่นนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเสื้อของยี่ห้อพิงค์เป็นผ้าคอตตอนเกรดพรีเมียมค่ะคุณ สวยมากๆ ลายหรือว่ารายละเอียดอะไรต่างๆ นี่คือมันเลิศมากๆนะคะอ่ะเริ่มจากเป็นของพิงค์อย่างที่เกริ่นผ้าคอตตอนชุดคอ 31 นะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกรดพรีเมียมมากๆ พรีเมียมยังไงมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากอ่ะคอปาดนะคะ เป็นคอปาดแล้วก็มีดอกไม้รอบคอแบบนี้นะคะ เป็นดอกลอย แล้วลายของเขามีรายละเอียดแบบละเอียดแล้วสวยงามมากๆค่ะคุณ ตรงนี้จะเป็นดอกลอยนะคะ หรือว่ายกดอกนี่ลายดอกไม้เล็ก ๆ แบบนี้สวยงาม แล้วลายตรงนี้ก็สวยมากๆ ซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่แบบทำยากนะคะ ผ้าที่เป็นผ้าแบบนี้ราคาค่อนข้างจะสูง คุณดูตรงบริเวณชายก็มีรายละเอียดที่สวยงามมากนะคะ นี่สวยมากๆ แขนนะคะจะเป็นแขนตรงสี่ส่วนแบบนี้นะคะ ตรงชายแขนก็สวยมาก ชอบตรงดอกไม้ที่มันยกดอกแบบนี้ค่ะ คุณมันน่ารักมากๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นทรงเข้ารูปเล็กน้อย มีซิปด้านข้างแล้วก็ผ่าด้านข้างให้ ข้างในซับในเป็นผ้าฝ้ายเนื้อดีมากเลยนะคะ นี่สวยงามมากรายละเอียดเขาดีมาก ลายผ้าคือสวย อันนี้คือไม่ได้อวยนะคะ สวยจริงๆ รายละเอียดดีมาก หลายคนบอกว่าเอ๊ะผ้าคอตตอนที่เคยเห็นลายมันจะไม่มีความละเอียดขนาดนี้นะคะ มันจะไม่มีแบบดอกไม้ดอกลอยให้เยอะขนาดนี้ อันนี้คือเยอะแต่สวยและดูดีมาก เป็นลูกไม้ที่สวยมากๆค่ะคุณ สีที่เราได้มารอบนี้นะคะ ก็คือจะมีแต่สีขาวแบบที่คุณเห็นเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งสีขาวเนี่ยมันใส่กับเสื้อผ้าได้แบบหลากหลายมาก แล้วก็เดือนหน้าเนาะมันก็จะเป็นออกพรรษาแล้วก็กฐิน ซึ่งคุณได้ใช้แน่ๆนะคะ ต่อให้ไม่ใช่งานบุญต่างๆ งานสีดำก็เอาเสื้อสีขาวเนี่ยไปใส่ได้เลยนะคะ ใส่กับผ้าถุงสีดำหรือว่ากระโปรงดำเนี่ยก็คือใส่ได้เลย สรุปสีนี้คือใส่ได้ เสื้อรุ่นนี้คือใส่ได้ทุกงานใส่ไปเที่ยวก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่ามันน่ารักนะคะ โอเค รุ่นนี้เรามีเบอร์อะไรบ้าง เบอร์ของเราก็มีตั้งแต่ 38 40 42 44 46 มาตรฐานเดิมของพิงก็ถึงเบอร์ 46 นะคะ ถ้าใครใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์เดิมได้เลยนะคะ ส่วนลายตอนนี้เรามีอยู่ลายเดียว แต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ฉันได้ลายนี้แล้วฉันอยากได้ลายอื่นๆบ้างก็สอบถามแม่ค้ามาได้นะคะแม่ค้าจะส่งรูปให้คุณได้ดู ต้องบอกอีกนิดนึงว่าของพิงค์มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าใครชอบก็รีบทักอ่ะลืมบอกราคา ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 1340 ถ้าใครเก็บปลายทาง 1390 ส่งให้ฟรี สวยแน่นอนค่ะ ใส่ได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อไม่เชยนะคะ แนะนำอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เห็นผ้าถุงที่แม่ค้าใส่แล้วอยากได้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเดี๋ยวดูในคลิปที่ 2 เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราลง 2 คลิปนะคะ คลิปเสื้อแล้วก็คลิปผ้าถุง ตามไปดูคลิปที่ 2 ได้เลย ส่วนเสื้อถ้าใครอยากได้ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ด่วนๆเดี๋ยวหมดไปแล้วค่ะ